อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเมนูเค้กโรลสตรอเบอรี่มาฝากกันค่ะ วิธีทำ ร่อนแป้งสาลีทำเค้กตราริบบิ้น แป้งข้าวโพดและผงฟูให้เข้ากัน เติมเกลือป่นเสริมไอโอดีนและน้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ เทไข่ไก่แช่เย็นลงในอ่างตี ตามด้วยกลิ่นวานิลาชนิดน้ำ ส่วนผสมแป้งที่เตรียมไว้ และโอวาเลต ใช้หัวตีรูปตะกร้อตีด้วยความเร็วต่ำ1นาที เพิ่มเป็นความเร็วสูงสุด2นาที เติมน้ำเย็นแล้วตีต่อด้วยความเร็วสูงสุด3นาที ลดเป็นความเร็วต่ำ3นาที เติมเนยสดชนิดเค็มละลาย ตีต่อพอเข้ากันแล้วปิดเครื่อง บีบส่วนผสมที่ได้ลงบนถาดที่เตรียมไว้ให้เต็ม โรยหน้าด้วยน้ำตาลไอซิ่งให้ทั่ว นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 400 องศาฟาเรนไฮต์นานประมาณ 7 นาทีหรือจนกระทั่งสุก ปาดวิปปิ้งครีมตีฟูบนเค้กโรลที่เตรียมไว้ให้ทั่วชิ้น สอดไส้ด้วยสตรอเบอรี่สด ม้วนเป็นท่อนกลม นำเข้าแช่เย็น หั่นเป็นท่อนแล้วจัดใส่ภาชนะ ราดด้วยครีมสด ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่สดและช่อสะระแหน่ ให้สวยงาม พร้อมเสิร์ฟกับเมนูเค้กโรลสตรอเบอรี่ แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัวก็อร่อยกันได้แล้วล่ะค่ะ